ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกแนวคิดจากธรรมบรรยายเรื่องหยุดฟุ้งซ่าน การฝึกสังเกตจิตนะคะ อ้างอิงคำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต คือเราอยากจะลองสกัดเอาแก่นสำคัญออกมานะคะ เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของจิตใจความคิดเรามากขึ้น แล้วก็เอ่อหวังว่าจะนำไปสู่ความสงบในใจได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ดีมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของคำสอนสายนี้เลยนะครับ คือการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่า ไอ้สุขไอ้ทุกข์ที่เราเจอเจอกันอยู่ทุกวันเนี้ยจริง ๆ แล้วเอ่อมันไม่เที่ยงแท้นะครับ คือเป็นอนิจจัง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือมันไม่มีตัวตนจริง ๆ ที่เราจะไปยึดเป็นของเราได้ หรือที่เรียกว่าอนัตตานะครับ การเฝ้าสังเกตแล้วก็รู้ทันสภาวะพวกนี้นะครับ คือกุญแจสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะคือธรรมสอนจะย้ำมาก ๆ เลยว่า สุขทุกข์เนี่ยมันแค่ชั่วคราวจริง ๆ นะคะ เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็หายไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ก็ได้ค่ะ อย่างตอนที่เราดีใจมาก ๆ ได้ของที่อยากได้มานาน ๆ อะไรแบบนี้ ความสุขนั้นมันอยู่กับเรานานแค่ไหนกันเชียว แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวก็จางไป หรือมีเรื่องอื่นมาแทนที่แล้ว นี่แหละค่ะอนิจจังความไม่เที่ยงที่แบบชัดเจนมากในชีวิตประจำวันเลย
ครับผม แล้วประเด็นนี้มันก็โยงไปเรื่องอนัตตาโดยตรงเลย ความไม่มีตัวตน คือสุขกับทุกข์เนี่ยมันไม่มีรูปร่างจับต้องได้เลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหมีอิทธิพลกับใจเรามากๆคำสอนเลยชวนให้เราตั้งคำถามกลับไปที่ตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเราถึงยอมให้สิ่งที่มันไม่มีตัวตนจริง ๆ เนี่ย มาบงการจิตใจเราได้ซ้ำๆซากๆนะ การพิจารณาแบบนี้บ่อยๆ ครับ มันจะช่วยให้เราค่อยๆ แบบเอ่อคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ เพราะสุดท้ายแล้วแม้แต่ร่างกายนี้ที่เราดูแลหวงแหนกันมากๆ เนี่ย มันก็เป็นแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาประชุมกันชั่วคราวเท่านั้นเองครับ สุดท้ายก็ต้องเสื่อมไปสลายไป เอาอะไรไปไม่ได้เลยจริง ๆ
โดยเฉพาะกับการฝึกสติ คือการรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาคำสอนนี่ถึงกับแนะนำช่วงนาทีทองก่อนนอนเลยนะคะ คือแทนที่เราจะปล่อยใจให้ไหลไปเรื่อยเปื่อย คิดนู่นคิดนี่ หรือดูอะไรเพลินๆ ที่อาจจะไม่ได้มีสาระมากนัก ลองเปลี่ยนมาใช้เวลาสั้นๆ ตรงนี้ ตามดูความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป สังเกตมันเฉยๆ เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่ง การฝึกแบบนี้นะคะ ถึงจะดูสั้นๆ แต่ให้ประโยชน์กับการฝึกจิตใจเยอะกว่าความบันเทิงผิวเผินมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ คือการฝึกสมาธิในมุมมองนี้นะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งหลับตาอย่างเดียว แต่คือการพยายามรักษาใจให้ตั้งมั่น ให้รู้ทันอารมณ์ความคิดในทุกๆขณะเลย ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับสำคัญมากๆด้วย คือการไม่หลงไปติดกับสิ่งที่เรียกว่านิมิต หรือภาพต่างๆ ที่มันอาจจะผุดขึ้นมาในใจตอนที่เราฝึก หรือแม้แต่การไปยึดติดว่า โอ้ยต้องนั่งได้นานๆ ชั่วโมงสองชั่วโมง ถึงจะเรียกว่าดี มีตัวอย่างที่เขาเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ฝึกสมาธิแล้วเห็นภาพว่าตัวเองเคยเกิดเป็นพญานาค ซึ่งหลวงพ่อวิชัยรัตนโชโตท่านก็เมตตาชี้แนะไว้น่าคิดมากครับว่า สิ่งสำคัญจริง ๆ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเคยเป็นอะไรมาก่อนเลย แต่อยู่ที่ปัจจุบันขณะนี้ จิตใจเราพ้นจากความทุกข์ได้หรือยังอันนี้สำคัญกว่า ท่านสอนให้รู้แล้ววางเฉย คือแค่รับรู้สิ่งที่เห็น แต่ไม่ต้องเข้าไปยึดไปปรุงแต่งหรือให้ค่ามัน ตรงนี้สะท้อนเลยครับว่า การมีครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องคอยแนะนำเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็ต้องมีปัญญาคอยกำกับด้วย ไม่ใช่เห็นอะไรก็เชื่อไปหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ พอฟังแบบนี้เราเห็นภาพเลยค่ะว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องระวังจริงๆ นอกจากเรื่องสมาธิแล้วคำสอนยังเน้นเรื่องการลดละความเห็นแก่ตัวด้วยใช่ไหมคะว่าเป็นทางไปสู่ความเบาสบายทางใจจริงๆ อย่างเรื่องการให้ทานทานเนี่ย การให้ที่ถูกต้องจริง ๆ คือให้แบบสละออกไปเลย ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนกลับมา เหมือนเราบ้วนน้ำลายทิ้งไป แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียดาย ไม่ได้อยากได้คืนมาอะไรแบบนั้น ซึ่งมันต่างจากการให้ที่ยังแฝงความอยากได้ หรือที่เรียกว่าทานที่เจือด้วยอามิส อันนั้นยังไม่ใช่การสละออกจริง ๆ เนาะยังมีความอยากอยู่
ครับผมถูกต้องเลยครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันร้อยเรียงไปสู่จุดเดียวกันเลย ก็คือการรู้เท่าทันอัตตา หรือความคิดว่ามีตัวเราของเราที่เรายึดถือกันอยู่นี่แหละครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละคือบ่อเกิดสำคัญเลยของความทุกข์ทางใจแทบทั้งหมด ลองสังเกตดูสิครับ ความกังวลส่วนใหญ่ของคนเรา มันวนเวียนอยู่กับเรื่องอะไรบ้าง ก็เรื่องปากท้อง การหาเลี้ยงร่างกายก้อนนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้ว ร่างกายนี้ก็เป็นแค่กองธาตุสี่ที่เรายืมธรรมชาติมาใช้ชั่วคราวเท่านั้นเอง เดี๋ยวก็ต้องคืนเข้าไป การเข้าใจกฎธรรมชาติที่เรียกว่าไตรลักษณ์อย่างถ่องแท้ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเนี่ยนะครับ และการพยายามใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันธรรมดาธรรมดา ไม่ปรุงแต่งเกินจริงไป นี่แหละครับคือปัญญา ปัญญาที่นำไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นต่างๆ ลงได้ จนอาจจะถึงขั้นนิพพาน ดับทุกข์สนิทได้เลย เหมือนกรณีพระอานนท์ไงครับ ที่ท่านพยายามปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากๆ แต่กลับบรรลุธรรมในจังหวะที่ท่านผ่อนคลาย ละความอยากลงได้พอดี
หูฟังแล้วชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราได้จากคำสอนนี้ก็คือการหมั่นฝึกสติของเราให้คม ให้ไว จนสามารถรู้ทันความคิด อารมณ์ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันผ่านเข้ามาในใจเราได้ แล้วพอรู้ทันแล้วก็ปล่อยวางมันไป ไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อให้เป็นเรื่องใหญ่โต หรือที่เขาเรียกว่ารู้เท่าทันจึงวางได้นั่นเองนะคะ การเอาชนะใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดเลย แล้วก็ควรใช้เวลาในปัจจุบันขณะนี้ให้คุ้มค่าที่สุดกับการฝึกฝนตัวเองนะคะ
ครับผมมีข้อคิดสุดท้ายที่อาจจะฝากไว้ให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับ คือเรื่องที่ว่าทุกข์ทางกายเนี่ยมันเป็นความจริงที่เราอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับ มันเป็นปรมัตถธรรม แต่ว่าทุกข์ทางใจส่วนใหญ่นั้น มันเกิดจากความหลงของเราเอง คือการไม่เข้าใจความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น เพราะฉะนั้นการรู้ทันตัวเอง การค่อยๆ ลดละความเห็นแก่ตัวลงเรื่อยๆ และการฝึกวางเฉยหรืออุเบกขาต่อสิ่งที่เข้ามากระทบใจในชีวิตประจำวันเนี่ย นี่อาจจะเป็นหนทางปฏิบัติที่สำคัญ และได้ผลจริง ยิ่งกว่าการไปวิ่งแสวงหาสิ่งวิเศษ หรือประสบการณ์แปลกๆ นอกตัวก็ได้นะครับ ลองพิจารณาดูครับว่า ในแต่ละวันเนี่ยเมื่อมีเรื่องราวมีอารมณ์ต่างๆ ผ่านเข้ามา เราจะเอาหลักการรู้และวางนี้มาปรับใช้กับใจเราได้ยังไงบ้าง